หนุ่มฝากเตือนภัยเบิกเงินจากธนาคาร ได้แบงก์พันปลอม โชคดีที่รู้ทัน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม โลกออนไลน์มีการแชร์ต่อข้อความเตือนภัยเกี่ยวกับแบงค์ปลอม ที่เกิดขึ้นบนพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี โดยเพจ Social Hunter v.7 ได้แชร์ต่อข้อความจากพี่ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่า เครื่องประดับหู ที่มีรูปคล้ายมังกร หลังจากที่ได้โพสต์ภาพแบงค์ หนึ่งพัน บาท พร้อมระบุข้อความว่า ปราจีนบุรี เตือนภัย แม้แต่เงินเบิกออกจากธนาคารก็ยังมีปลอม จากพลเมืองผู้ประกอบธุรกิจท่านหนึ่ง ฝากเตือนมาว่า อำเภอประจันตคามมีแบงค์ปลอมนะครับ ให้ระวังระวังกันด้วย ผมไม่ได้เช็คเงินที่เบิกออกจากธนาคารครับ เบิกเงินจำนวนเยอะเลยไม่ได้แกะออกครับ แต่พอผมเอาเงินที่เบิกมานำไปฝากอีกธนาคารหนึ่ง ถึงได้รู้ว่าเป็นแบงค์ปลอมครับ เลยอยากเอามาเตือนๆกันครับ เผื่อจะเจอข้างนอกธนาคาร ผมได้ถ่ายรูปไว้ด้านเดียว อีกด้านลืมถ่ายไว้ พอทราบจากธนาคารที่สองแล้วว่ามีแบงค์ปลอม ผมจึงเอากลับไปที่ธนาคารแรก ธนาคารแรกเขาก็ทำเรื่องเปลี่ยนใบใหม่ให้แล้วครับ อยากฝากเตือนเพื่อให้ตรวจสอบต่อไปครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ